สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ แต่วันนี้จะพามาดู เอ บิว นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราได้ทำการเก็บลูกนะครับไปนะครับ เมื่อประมาณสองวันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมาดูนะครับ มันก็จะมีนะครับ ดอกนะครับ ดอกชุดใหม่ที่กำลังจะมานะครับ อันนี้ก็คือติดเป็นลูกแล้วนะครับ นี่นะครับผม เราจะติดผล นะครับ ผลเล็กหรือผลใหญ่ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้น และอย่างหนึ่งก็คือขึ้นอยู่กับ ปริมาณการติดผลนะครับ ถ้าเราปล่อยผลเยอะนะครับ ลูกนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล็ก นะครับ ต้นนี้ที่เราเก็บลูกใหญ่ไปนะครับ ที่ไว้ หลายลูกนะครับ ชุดนั้นนะครับ ก้นแหลมหมดเลยนะครับแต่เนี่ยชุดนี้พอเราไว้ลูกเดียวนะครับ ติดแค่ลูกเดียวเนี่ย ก้นไม่แหลมนะครับ ก้นมนครับจริงๆพวกนี้มันจะมีอยู่ก้นแหลม ก้นมนแล้วก็ลูกรีนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการนี่ครับ การบำรุง การดูแล การจัดการนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการไว้ผล เรื่องของการจัดการผลนะครับ ถ้าเราไว้เยอะนะครับ ลูกก็จะเล็ก อันนี้ก็คือต้นที่ว่าเราไว้ลูกเดียวครับ ต้น ต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ ติดผลมาลูกเดียว ลูกใหญ่นะครับ เกินครึ่งกิโลนะครับ ลูกนั้น ครับ ติดลูกเดียว อยู่กับสภาพอากาศด้วยนะครับ ความสมบูรณ์ด้วยนะครับ ดอกมันก็มานะครับ แต่ว่ามันไอชุดนี้นะครับ ดอกออกน้อยนะครับ ไปดู นะครับ ชุดนี้ก็ อ่ายังแคระแกร็นอยู่ แต่ว่ายอดก็เดินสมบูรณ์ นะครับ นี่ที่เราตัดยอดนะครับ ก็ยอดใหม่ก็มา ไปดูต้นที่ มีผลอยู่นะครับ เดี๋ยว นะครับ ต้นนี้ก็ดูแล้วนะโคนต้นนี้ผมก็ใส่ขี้ไก่ กับขี้ไก่แกลบ ขี้ไก่เก่านะครับ นี่ครับ ผลที่ออกมานะครับ นี่แห้งแล้ว นี่ครับ ดอกต้นนี้ดอกค่อนข้างที่จะเยอะ แต่อัตราการติดนะครับ จริงๆพวกนี้ถ้าเราอยากให้ติดดีนะครับ ฉีดพวกแคลเซียมโบรอน นะครับ แคลเซียมโบรอนเข้าไปเพิ่ม นะครับ ให้การติดดอกติดลูกเนี่ย ติดมากยิ่งขึ้น ครับเนี่ยไว้กิ่งแล้วอย่างนี้ครับ เพราะว่าผลที่เป็นนะครับ เป็นตามกิ่ง ยิ่งมีกิ่งเยอะนะครับ ผลก็จะยิ่งเยอะนะครับ เราอย่าไปตัดกิ่งให้เหลือแต่ เหมือนถ้าเราทำทุเรียนเนี่ยเราจะไว้กิ่งยาวนะครับ ไม่มีกิ่งเล็ก แต่พวกนี้เราไว้กิ่งเยอะๆนะครับ ผลก็จะออก เยอะเช่นกัน นะครับ เหมือนที่ผมบอกคือไอ้ตัวนี้เราไม่เน้นสารเคมีนะครับ ดูนะครับ วันก่อนก็เกิดในกลุ่มตรงนี้ครับ ลาดำหรือเพี้ยพวกนี้ลงนะครับ ผมก็ปล่อยนะครับ มดก็ขึ้นมากินครับเนี่ย มันก็ขึ้นมากัดมากินนะครับ ยอดใหม่ขึ้นมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถ้ามีอีกเดี๋ยวมดก็ใช้วิธีการบำบัดโดยธรรมชาติ ถ้าเรามีน้ำส้มควันไม้นะครับ ฉีดได้เลยนะครับ ต้นนี้นะครับอ่ายังเหลืองอยู่นะครับ เหลืองเนี่ยผมแนะนำให้ จากข้อมูลที่ทราบมาก็คือพยายามเน้นในกลุ่มของอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีนะครับอย่าเน้นเคมี ครับอย่างนี้ผมก็มีทั้งอินทรีย์เคมีแล้วบางครั้งก็เติมเคมีกับเพื่อการสร้างแล้วก็เก็บอาหาร นี่ ครับต้นนี้ผลนะครับ ต้นนี้ติดให้เรากินหลายรอบแล้วนะครับต้นนี้ อันนี้เกิดจากลมนะครับ เกิดจากเนี่ยผลที่เราเก็บไปนะครับแล้วก็ลมโยกหัก นะครับดูลักษณะของดอก นะครับอากาศร้อนจัดบางครั้งก็ไม่ไม่ติดนะครับ นี่ครับผลนี่ก็ไว้อีกสักสัปดาห์หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ เริ่มเข้าสีแล้วแต่ช่วงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยจะสุกเร็วนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับพอร้อนเนี่ยมันเร่งทำให้ผลไม้สุกเร็ว ครับวันก่อนที่ ติดรอบนั้นนะครับสุกพร้อมกันหมดเลยนะครับ ความร้อนนะครับเร่งจุดนี้กำลังกำลังสวยเพราะว่า รอบนั้นใบเหลืองใบเหลืองจัดนะครับ เกิดจากอาหารและก็น้ำไม่เพียงพอเราก็เติมพวกอินทรีย์วัตถุเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไป ครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับพวกเพี้ย นี่นะครับ มีน้ำส้มควันไม้ก็ฉีดได้นะครับพวกนี้ สารชีวพันธุ์ ก็จะมีพวก ที่เขามีจำหน่ายอยู่ครับชีวพันธุ์ก็สามารถใช้ได้ ครับหรือจะลงเคมีก็ได้นะครับแต่ว่าแนะนำเป็นชีวพันธุ์ดีกว่า นี่ก็พอเริ่มที่จะเป็น นะครับ ครับนี่เลยนะครับชุดนี้ที่ปลูกทดลองไว้นะครับสิบกว่าต้น ก็ให้ผลผลิตนะครับ ก็ดูแลไม่ยากนะครับนี่ต้น ครับผมสูงเมตรเจ็ดนะครับก็เนี่ย สูงพุ่งมาอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่เราก็ตัดนี่ครับให้มันมีกิ่งเยอะนะครับเดี๋ยวมันหนาเกินเราก็ค่อยมาเอาใบออกบ้างนะครับ ให้มันโปร่งนะครับ นี่ครับโอเคนะครับมาพามาดู เอ บิว นะครับผลไม้ที่ เราทำอีกหนึ่งตัวนะครับ ลักษณะของสีเหลือง ครับผลไม้ทองคำนะครับเพราะว่า เวลาผลสุกมันจะเป็นสีเหลืองทองคำนะครับโอเคฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับผมครับสวัสดีครับ